สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อวาน โรงพยาบาลวชิระ นัดฉีด วัคซีนเข็ม2ตอนบ่ายโมงครับ เป็นแอสตราเซเนกานะครับผม ก็มี คนไปฉีด 4,000 คนครับ ตั้งแต่เช้า ผมก็ได้คิวที่ 2,577 ครับผม หลังการฉีด ก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรมากนะครับ แค่ มึนศีรษะ นะครับผมแล้วก็ง่วงนอนนะครับ วันนี้ตอนช่วงเช้าก็เลย นอนไป 2-3 ชั่วโมงครับ ทานน้ำไป ประมาณ 1,000 ซีซีนะครับผม ก็ทำให้ดีขึ้นนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผม วันนี้ก็มีผู้มาฉีด เข็มที่2และเข็มที่3นะครับ ก็ พวกที่ฉีดเข็มที่3ก็คือ ได้ซีโนแวคไป2เข็มแล้วนะครับ ก็ต้องมาฉีด แอสตราเข็มที่3เพื่อกระตุ้นภูมิต้านทานนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว ซีโนแวคฉีด2เข็ม ก็จะ มีภูมิต้านทานได้ประมาณ3เดือนนะครับผม ส่วนแอสตราเซเนกาก็2เข็มนะครับก็ประมาณ6เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นวัคซีนนะครับ เราก็ต้องฉีดกัน บ่อยนะครับผม เพราะว่า มันไม่สามารถที่จะอยู่ได้นานนะครับผม เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง จำเป็นที่จะต้องมีวัคซีน ไว้ฉีดกันนะครับผม สำหรับผู้ที่ ไม่ฉีดวัคซีนนะครับ ก็ต้อง ป้องกัน ตนเองให้ดีนะครับผม เพราะว่าถึงเวลาแล้วนะครับ ก็จะมีพวกที่ฉีดวัคซีนแล้วประมาณ 70-80% นะครับ ส่วนที่เหลือ ก็ ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับผม จนกว่า โควิดมันจะกลายเป็น ไข้หวัดธรรมดานะครับผม ตอนนี้มันยัง ระบาดรุนแรงอยู่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอัตราการเสี่ยงของผู้ที่ไม่ได้ฉีดนะครับ จะมีสูงกว่าผู้ที่ฉีดนะครับผม เวลาติด เชื้อโรคแล้วนะครับ มันก็อันตรายมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาตัวเองให้ดีนะครับ เวลาท่านไปเข้าสังคมนะครับ ท่านก็อาจจะถูก กีดกันนะครับ ไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดกันดีๆนะครับผม ว่าท่านจะเสี่ยงฉีดวัคซีนหรือไม่นะครับผม ก็ คงจะให้ คำแนะนำได้เท่านี้นะครับผม ขอบพระคุณครับผม